พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ หนังสือรวมพระธรรมเทศนา พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสงฆ์คุณ คำว่าคุณในที่นี้หมายความว่ากระไรเมื่อพิเคราะห์ดูตามถ้อยคำในบาลีแล้ว หมายความว่าความดีความงามที่ควรเทิดทูนเคารพบูชา ความดีความงามของพระพุทธเจ้า9ประการของพระธรรม6ประการของอริยสงฆ์9ประการตามที่ ปรากฏในพระบาลีนี้จักได้แสดงแต่ละประการเป็นล่าคับไป เริ่มต้นพระพุทธคุณก่อน ซึ่งตั้งต้นด้วยคำว่าออน ตลอดจนจบสังฆคุณ พระพุทธคุณ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราที่มีพระเกียรติคุณเฟื่องฟูจนเป็นที่เคารพ สักการะของมวลเทวตาอินพรหมและมนุษย์มาจนตราบเท่าทุกวันนี้มิใช่เพราะ เหตุที่พระองค์เป็นกษัตริย์แต่เป็นเพราะเหตุคนเหตุอื่นคืออะไรก็คือเหตุที่พระองค์ สละราชสมบัติออกบรรพชาประกอบพระมหาวีริยะความเพียรอันแรงกล้าจนได้บรรลุ พระโพธิญาณควงไม้พระศรีมหาโพธิ์เมื่อวันวิสาขปุระนะมีเพ็ญเดือน5นั้นเอง พระองค์ได้ตรัสรู้ยโยยธรรมทั้งปวงในเวลารุ่งอรุณวันนั้น คุณงามความดีของพระองค์ได้ บังเกิดขึ้นแก่พระองค์ตั้งแต่วันนั้นเป็นลำดับมาจนตราบเข้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน รวมเป็น4ประการด้วยกัน ออน ออน เป็นพระคุณขอตันมีในถึงจะแสดงต่อไปนี้ ออน เป็นเนมิตอนามเกิดขึ้นเองพร้อมกับที่พระองค์บรรลุพระโพธิญาณ ยก ตัวอย่างเทียบเคียงคล้ายกับชื่อพระมเหสีของพระเจ้าปอเสนที่โกศสอ ชื่อว่ามัลลิกากล่าว คือว่าวันที่พระนางเธอประสูตินั้นมีดอกมะลิร่วงลงมาจากอากาศในเวลาเกิด พระราช บิดาและพระประยูรญาติถือเอานิมิตดอกมะลินั้นขนานนามธิดาองค์นั้นว่ามลิกาซึ่ง แปลว่าพระนางมะออน เป็นคำที่พวกเรานะปฏิบัติธรรมเช็คกันนักหนา ถึงแก่ได้นำมาใช้เป็น บทบริกรรมภาวนาในเมื่อนั่งสมาธิ ฉะนั้นจึงขอนำมาปอลอไว้ในที่นี้เพื่อใต้ทราบซึ้งถึงพระ คุณนามข้อนี้ไว้บ้างแต่การจะพรรณนาให้สิ้นสุดได้เมื่อคิดเทียบแล้วก็เท่ากับอากาศใน ปีกนกกล่าวคือบรรษาอากาศทั้งหลายในสากลโลกมีมากสุดที่จะคณนา แต่คิดเฉพาะ อากาศเท่าที่ปีกนกกระพือขณะที่บินหนหนึ่ง จะมีอากาศอยู่ในระหว่างปีกนกนิดเดียวใน จำนวนอากาศทั้งหลายนี่ฉันใดก็ฉันนั้น ปารอ แปลสั้นๆว่าไกลว่าควรเป็นสองในอยู่ไกลหมายความว่าไกลจาก กิเลสหรือว่าพันจากกิเลสเสียแล้วไกลทรงกันข้ามกับปุถุชนคนเราซึ่งยังอยู่ใกล้ชิด กิเลสพระองค์บริสุทธิ์ผุดผ่องตั้งแท่งทองชมพูนุชหอรีอีกอย่างหนึ่งว่าได้เหมือน พวงแก้วอันหาค่ามิได้สมตามที่ว่าพุทธรัตนะประกอบด้วยตาที่โนเป็นผู้คงที่ไม่ หวั่นไหวหากจะมีของหอมมาชโลมไล้พระวรกายซีกหนึ่งและเอาของเหมันมาชโลม ซีกหนึ่งพระหฤทัยของพระองค์ก็ไม่แปรผันยินดียินร้ายประการใดและเปรียบได้อีก สถานหนึ่งว่าอีนดขีหลูบโมพระทัยมั่นคงตั้งเสาเขื่อนถึงจะมีพายุมาแต่จาตุรทิศ ก็ไม่ต่อสอนเมื่อเช่นนี้จึงมีในที่แปลได้อีกอย่างหนึ่งว่าเป็นผู้ตรรอคือเป็นผู้ที่เราสมควร จะเกิดจะบูชาไว้เหนือสิ่งทั้งหมดออนเป็นนามเหตุพระคุณนามนอกนั้นเป็นนามผล ว่าในด้านภาวนากายนี้มีซ้อนกันเป็นชั้นๆมีกายทิพย์ซ้อนอยู่ในกายมนุษย์ กายรูปพรหมซ่อนอยู่ในกายทิพย์กายยอรูปพรหมซ้อนอยู่ในกายรูปพรหมกายธรรม ซ่อนอยู่ในกายยอรูปพรหมคนเราที่ว่าตายนั้นคือกายทิพย์กับกายมนุษย์หลุดพราก ออกจากกันเหมือนมะขามกระเทาะสอนจากเปลือกฉะนั้นกายทิพย์ก็หลุดจากกาย มนุษย์ไป การละก็เลสของพระองค์หลุดไปเป็นชั้นๆตั้งแต่กิเลสในกายมนุษย์กายทิพย์ กายรูปพรหมกายยอรูปพรหมเป็นลำดับไปก็เลสในกายมนุษย์คืออภิชฌา พยาบาทมิจฉาทิฏฐิกิเลสในกายทิพย์คือโลภะโทสะโมหะกิเลสในกายรูป พรหมคือราคะโทสะโมหะก็เลสในกายยอรูปพรหมคือกามราคานุสัยปฏิมา นุสัยอวิชชานุสัยต่อแต่นี้ไปจึงชักเข้าถึงกายหนึ่งคือกายธรรมหรือเรียกว่าธรรมกายเข้าชั้น โคตรภูจิตเรียกว่าโคตรภูบุคคล โคตรภูบุคคลนี้เดินสมาบัติเพ่งอริยสัจสี่เป็นอนุโลมปฏิโลมจนหลุดพ้นจาก ก็เลสพวกละกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพจน์ปรามาสแล้วตกศูนย์วับกลับเป็นพระโสดาบันเป็นอันว่าพระโสดาบันละกิเลสได้สามคือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพจน์ปรามาส แล้วกายโลดาบันนี้เป็นสมาบัติเพ่งงออริยสัจสี่เป็นอนุโลมปฏิโลมต่อไปถึงขีดสุด ละกิเลสได้อีกสองคือกามราคะพยาบาทชั้นหยาบจึงเลื่อนชั้นขึ้นเป็นสกทาคามี กายพระสกทาคามีเส้นสมาบัติเพ่งอริยสัจสี่ทำนองเดียวกันนั้นต่อไปถึงขีดสุด สักกิเลสได้อีกสองคือกามราคะพยาบาทขั้นละเอียดจึงเลื่อนชั้นเป็นพระอนาคามี แล้วกายพระอนาคามีเดินสมาบัติเหงออริยสัจสี่ทำนองเดียวกันนั้นต่อไปถึงขีด สุดละกิเลสได้อีกห้าคือรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาจึงเลื่อนขึ้นจาก พระอนาคามีเป็นพระอรหันต์จิตของพระองค์บริสุทธิ์ผุดผ่องปราศจากกิเลสทั้งมวล จึงได้พระเนมีตกนามว่าออน เหตุที่ทำให้พระองค์เป็นออนนั้นสรุปโดยย่อก็ได้แก่การที่พระองค์บำเพ็ญ สมาธิเจริญวิปัสสนาด้วยพระมหาประธานวิริยะต้นแรงกล้าณโคนไม้พระศรีมหาโพธิ์ ในวันวิสาขอปุรณมีนั้นโดยความเด็ดเดี่ยวตั้งพระหฤทัยอธิษฐานว่าแม้เนื้อและเสือดอใน พระสรีระของพระองค์จะเดือดแห้งเหลือแต่เส้นเอ็นหนังและกระดูกก็ตามที่เถิดหาก ไม่ได้บรรลุพระสัมโพธิญาณตราบใด พระองค์จะไม่ยอมลุกจากที่นั้นเป็นอันขาดแล้ว พระองค์ก็ทรงนั่งสมาธิรู้ต่อไปด้วยน้ำพระทัยอันเด็ดเดี่ยว ในที่สุดก็ได้บรรลุพระสัมโพธิญาณสมดังพระประสงค์ในราตรีการแห่งวันวิสาขปุรณมีนั่นเอง ยามต้นทรงบรรลุ ปุเพนิวาสานุสติญาณความอย่างรู้ระลึกชาติหนหลังได้ ยามที่สองทรงบรรลุจุตูปปาตอ ติดตามตอนต่อไป กดถูกใจให้เป็นกำลังใจ แชร์ต่อเป็นธรรมทานได้บุญมหาศาล ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ